หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สวัสดี สวัสดีทุกท่านกลับเข้ามาสู่ Terraria Overhaul นะครับผม ระหว่างที่ผมสร้างบ้านไประยะหนึ่งผมก็คิดขึ้นได้ว่า ถ้าวันหนึ่งผมสู้ boss อยู่แล้วธนูไฟแม่งตกใส่หลังคาบ้านกูแม้แต่อันเดียว ทั้งหลังนี่แม่งจะไปหมดเลยนะ เพราะว่าทั้งหลังมันทำจากไม้ แล้วผมคาดการณ์ว่าไม้เนี่ย น่าจะติดไฟได้ง่ายมากๆนะครับผม ก็เลยขอหยุดการสร้างบ้านไว้เท่านี้ก่อน แล้วเราจะไปสำรวจข้างนอกกันนะครับผมว่าจะมีอะไร แล้วก็จะเดินไปทางเดิมนะครับ ด้านด้านขวาเนี่ยมีคริมสันอยู่ ซึ่งผม รู้สึกเอ่อไม่ค่อยอยากจะไปยุ่งด้วยสักเท่าไหร่นะฮะ เราก็เลยจะมาทางนี้กัน ปีนขึ้นมา ปีนขึ้นมา เอออย่าเข้าไป กระโดดฟึบโอเค เรียบร้อย นะครับผม เอ่อ มาแล้วทำไมตอนนี้ฟ้าเหลืองๆผมคิดไปเองหรือว่า อ๋อไม่ใช่ครับ หน้าจอผมมันเป็นสีเหลืองครับผม มันเป็นมันเป็นโปรแกรมปรับนี่ครับเอ่อปรับแสงไม่ให้ทำร้ายสายตาครับไอ้พวก กันพวก blue light อะไรพวกนี้ฮะ ตอนนี้ผมก็เลยมองเป็นสีเหลืองๆ ผมเดินเหยียบไซเสียงมันน่ารำคาญมากแล้วทำไมเมื่อกี้หน้าจอแวบๆ มา เดินทางมาผมก็ได้ craft silver bow นะครับ แล้วก็ iron pickaxe เพราะว่า pickaxe เก่ามัน เอ่อใกล้จะพังแล้วนะครับผมไม่ใช่ใกล้จะพังหรอกครับ แต่ว่าคุณภาพไม่ดี ยิ่งคุณภาพมันไม่ดีนะฮะ คือแบบ durability มันน้อยเท่าไหร่นะฮะ มันก็จะขุดช้ามากขึ้นเท่านั้นนั่นเอง แล้วทำไมนกแม่งเปียก นกมึงไปโดนน้ำมาหรือยังไง เอ่อ มาถึงป่าแล้วครับพี่น้อง ไม่จำเป็นก็ไม่อยากสู้ครับ ขี้เกียจนะฮะ ปึ๊บมาข้ามไปง่ายๆ ไม่ต้องทะเลาะกันนะ โอเค ตรงนี้แหละที่เรามาแล้วเราก็หยุดนะฮะ เพราะนั้น เราจะรีบไปให้ไวที่สุด เพราะว่าเดี๋ยวมีตัวอะไรแปลกๆมาหานะฮะ อย่างเช่นไอ้ตัวสลามสีฟ้านี่เองครับ fuck you เฮ้ย อืม กำตามสนอง ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ขึ้นมาทางภูเขานี้ เดี๋ยวเจาะทางออกไป อ่า นี่ไงมีทางออก อียะโอ้โห action จริงๆ มีมีดกับเชือกแล้วก็ยา โอเคมา ตบตบ let's go let's go let's go everybody อืม ผม ไม่ค่อยอยากลง ดันอะไรทั้งสิ้นนะฮะตอนนี้ ฮึบ อ่ะ มา เพราะเราอยากไปสำรวจจนแบบถึงทะเลสุดฝั่งอะไรพวกนี้มากกว่า นะฮะ เราจะข้ามตรงนี้ไปได้ไหม ได้ ได้อยู่ สลามน้ำ อย่ามายุ่งกับกู สลาม วิโอ้โหแป๊บเดียวครับเลือดเหลือครึ่งนึงฮะ เพิ่งเริ่มเกมนะฮะ ชุดยังไม่มีจะใส่เลยครับผม แคคตัสอาจจะมีทำพอทำกางเกงได้นะอุ้ยแสบตูดเว้ย อย่ามากัดกู อุ้ย กอบลิน ทำไม กอบลินมีเสียงร้องเหมือนซอมบี้เลยวะ เฮ้ยอย่า ค้างคาว มึงนี่ยุ่งเลยเนี่ยโอ้โหไปไปไกลถึงเท่าไหร่วะนะ ไปไกลถึงโอ้อีกอีกครึ่งทางก็ไปถึงทะเลแล้วครับ เอาใหม่ฮะ แต่เดี๋ยวคราฟชุดก่อนครับ คราฟชุดเนี่ยแคคตัส มันมีโบนัสป่ะนี่ไงโบนัสหนึ่ง defense ตอนนี้มีทั้งหมดห้า defense แล้วเย้ ครับอะไรเป็นประโยชน์อีกไหม บอกตรงๆว่าไม่มีนะครับตอนนี้ผมว่าในการสร้างบ้านเนี่ยเราต้องไป ไปแบบไปขุด ไปขุดไอ้พวกหินที่มาเยอะๆนะครับแล้วก็เอามาวางนะฮะทั้งผนังแล้วก็พื้น กำแพงอะไรทั้งหลายแหละเอาให้หมดเลยครับ เพราะว่า ไม่งั้นกลัวไฟไหม้มากเลยครับเพราะไอ้มีนเพื่อนผมมันเคยทำบ้านตัวเองไฟไหม้ไปแล้วมันเล่าให้ผมฟังซึ่งก็ตลกดีแต่คงจะไม่ตลกถ้ามันมาเกิดขึ้นกับผมนะฮะแล้วแบบของที่ นั่งขุดนั่งสร้างแม่งพังเงี้ย อันนี้หาไม่ออกแน่นอนพี่น้อง วิ่งบวกกระโดดเท่ากันเร็ว เฮ้ย บอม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 ทำไมมันว่ายน้ำงี้เนาะ อาจจะมีแอนิเมชันว่ายน้ำที่กำลังสร้างอยู่ก็เป็นไปได้นะครับผม หุ้ยไม่เป็นไรหลบไปเลย ฉันไม่แคร์เว้ย ฮิปอ๋อ เดี๋ยวเมาส์ไว้ทาง ซ้ายดูตลอดนะครับจะได้ดูว่ามีมงมีมอนอะไรบ้าง แป๊บเดียวก็มาถึงตรงนี้แล้วไปอีก นี่ครับเทอเรียนะฮะมันก็อย่างนี้นะ มีตายบ้างอะไรบ้างนะฮะ คิดดูถ้าเป็น expert เนี่ยผมแม่งตายไปสิบรอบแล้วจริงๆนะวินาทีนี้ของคลิปเนี่ยแค่ slime ก็สู้ไม่ได้แล้วเอ้ย slime ตัวนั้นมียา แล้วมันก็ตกไปแล้วอ่ะช่างมัน ขี้เกียจปีนมากเลยครับ จริงๆนะอุปสรรคของเกมนี้อย่างหนึ่งก็คือการปีนนี่แหละ ขี้เกียจปีนผาต้องต่อบงต่อบล็อกนะผมเฮ้ยนี่มัน iron เล็กๆน้อยๆกูก็เอาจริงๆ จงเป็นคนประหยัดมัธยัสถ์เข้าไว้ ข้างหน้ามีปิรันย่าสอง อี เอ แม่งสองตัวเดิมป่ะนี่ มาอยู่แล้วผมเฮ้ยไปดิวะ โอ้มันเกิดอะไรเยอะแยะเนี่ยปิรันซาปยา เฮ้ยเจ้าก็อ๋อหลบแบบดิจิตอล ไม่ได้รับประทานผมหรอกบอกตรง Go go let's go ตรงนี้ครับ ลงเลือดอะไรเต็มเลยฮะ แป๊บเดียวเราก็มาถึงที่เดิมนะครับ เก็บเหรียญของเราแล้วก็ขุด strength plant ไปนะฮะ ตรงนี้ไม่ควรมีอุปสรรคอะไรแล้ว พูดปุ๊บอุปสรรคก็มาแล้วครับ โอ้โห กระโดดสูง พระเจ้า เฮ้ย แล้วทำไมมันยืนนิ่งวะเมื่อกี้ ไม่สู้เว้ย ไม่เอาแล้ว แต่ buff buff เลือดนี่มันช่วยแบบลดเลือดมอนได้ไวขึ้นนะจริงๆ กูว่าไอ้พวกอยากใยอะไรหนามอะไรพวกนี้อะไรที่จะฆ่ากูเนี่ย น่ะมันยืนนิ่งอีกแล้วครับ มันเด๋อด่าราคาแพงอะไรกันวะเนี่ย เหมือนมันมีระบบ มองเห็นเราหรือเปล่าครับ monster ดูเลือดลดดีดูดิ อืม อืม นาทีชีวิต เฮ้ยเดี๋ยวหมดแล้วเหรอวะ ผมมียา มียาวิ่งไวครับ รีบลงไปเลยฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปกดเปิด Caps Lock ทำไม จะกดอะไรนี้ ไหนเชดอยู่ไหนวะ เชดเร็ว เออสองอัน loot ore ครับผม loot ore ตัว chest ไม่ต้องคอยนั่งขุดครับ เสียเวลาฮะ chest มีเยอะแยะโลกนี้ loot ore ครับผม โอ้ chest มึงกี่อันแล้ววะครับเนี่ย ตายแล้วครับ เรียบร้อย น่าจะได้หมดแล้วฮะยี่สิบเจ็ด silver ค่อนข้างที่จะแพงนะ บอกตรงๆ นะผมค่อนข้างที่จะแพงแต่เราได้ เอาอะไรได้ที่เดินบนน้ำมาครับผม อันนี้ก็ค่อนข้างแรงอันนี้ก็สามารถว่ายน้ำได้ แต่ว่าปกติเราก็ว่ายน้ำได้อยู่แล้วไม่ใช่หรอ mod เนี้ยเนอะแต่ว่าถ้าว่ายมันจะแปลกๆหน่อย อุ้ยได้ trident มาครับ อืม ใช้ยังไงเนี่ย อ๋อใช้เหมือนปกติเลยนี่ครับ <laughs> ใช้เหมือนปกติเลยเหรอเนี่ย อ่าขาย trident อันกากๆอันนี้นะครับยี่สิบ silver สุดยอด แล้วก็เราได้อะไรอีกไหมที่ขายได้ Strength Plant อันนี้ก็ขายได้แต่ว่าขายได้อันละหนึ่งโกนะครับผม แต่ถ้าเราเอาไปแลกเป็นเป็นเอ่อ dye มาก่อนเป็นสีมาก่อนนะ เราจะได้มาทั้งหมดสาม dye นะครับ อันละยี่สิบ silver ก็จะได้เป็นหนึ่งโกกับอีก กับอีกยี่สิบ silver ใช่ปะวะ ออกมาแล้วแต่คุณภาพของสีมั้งครับ ช่างไหมครับ ขายไปฮะ อันนี้หกสิบ silver อันนี้ขาดทุนนะครับ เพราะว่าปกติมันขายได้หนึ่งโก พอออกมาแลกปุ๊บ ดันขายได้หกสิบ silver กำได้ตังค์มาก็เก็บครับผมนะไม่ค่อยได้ซื้ออะไรเท่าไหร่ตอนนี้ มีซื้อจากพ่อค้าไหม มี sickle เนี่ย sickle สามารถเอามาตีหญ้าเพื่อเอาบล็อก hay ได้นะฮะ บล็อก hay ก็เป็นบล็อกที่ดีในการต่อทางเดินแล้วพวกนี้หกสิบ silver นะครับ ซื้อไปครับ ตังมีก็ใช้นะฮะ เอ่ ชูริเคนอะไรไม่รู้แหละ กด stack ดูสิ เอ่อมัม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  มีอะไรที่เราทำได้อีกไหมโอเคเดี๋ยวเราจะไปด้านขวากันต่อเลยนะฮะ Archery Trident นี่ น่าสนใจครับเพราะว่ามันตีไวกว่าของอย่างอื่นบนโลกนี้นะฮะเท่าที่เรามีอยู่ Throwing Knife เก็บไว้กับตัว Mud Block อุ้ย bomb สิบเจ็ดอันเลยเหรอเนี่ยโอ้ได้มาเยอะเนาะ แล้วก็ยา Dangerous Sense นะครับผมโอเค let's go อาจจะใกล้มืดแล้วแต่ไม่เป็นไรครับ อ่าไอ เจ้าคิมสันอันนี้นะครับอยู่ใกล้บ้านเรา เพราะนั้นเราก็จะได้ ฝ่าไอ้พวก เรื่องอะไรวุ่นวายทั้งหลายแหล่ในเร็ววันอันนี้ก็สีครับผมขุดมาฮะ สีทุกอันขุดมาขายได้ครับ อย่างน้อยก็ยี่สิบ silver นะสามอันก็ได้แล้วหนึ่งโก เริ่มเกมต้องประหยัดเข้าไว้ อือหือเกือบ และทำไมมึงต้อง พอชาร์จเสร็จแล้วมันจะมีเสียงวิ่งไอสัตว์โอ้ยติดไฟอีกแล้ว โน่ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่เอาติดบล็อกงี้ดิวะ เอ้ยวางสูง โลกครับโลก <laughs> ประเด็นคือโลกนะฮะไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นหรอก ถึงไบโอมหิมะแล้วครับเป็นไบโอมที่สั้นมากเลยนะฮะ โอเคดีมาก บล็อกหิมะอาจจะเอาไปทำอะไรได้สักอย่างครับผมขุดกลับไปฮะ ผมก็ชอบไม้นี่ด้วยครับไม้ต้นสนนะฮะไม้ในไบโอมเนี้ยสีสวยดี แต่ว่าถ้าผมคิดจะสร้างบ้านผมก็ต้องขุดจำนวนมากๆไปนะฮะ ซึ่งต้นแถวนี้นี่ ไม่ใช่ต้นยาวๆใหญ่ๆเลยนะครับแล้วทำไมน้ำมันเป็นงี้วะเนี่ย อันนี้เหมือนแบบที่ที่ตกปลาของเอสกิโมนะบอกตรงข้างล่างมีอะไรวะ โอ้ยมีอะไรไม่รู้แหละแต่กูไม่ไปอะครับ แต่ถึงไปเราก็ลงก็ว่ายน้ำขึ้นมาได้เนาะ ไม่ไม่ไม่เราจะไปนี่เราจะไปบ่อน้ำอย่างเดียว เราจะไปทะเลอย่างเดียวครับไม่ลงดงลงดันอะไรทั้งนั้น รีบไป เฮ้ย ถึงดันเจียนแล้วเราอาจจะเจอ นี่ก็ได้ครับพวกสมุดเวทมนต์นะครับผม แต่ว่ามีพวก โอ้ยพวกนี้เนาะ ลำบากชีวิตฉันจริงๆฮึบ ปีนขึ้นมา มันมีทางนี้อีกขุดทะลุไปเลย ก็แก๊กก็แก๊ก เดี๋ยวเข้าไปเยี่ยมดันเจียนครับแล้วก็ใกล้จะถึงตอนคืนแล้วผมอาจจะพักค้างคืนนี้ที่ดันเจียนก็ได้ครับผม โอ้แมน อุ้ยมันก็ทำ damage ดีเนี่ยอุ้ย ได้ตังค์กี่โกห้าโกโอ้ ถ้าได้สิบโกก็จะกรีดให้ อืมมีสมุดไหม พอได้ได้สมุดตอนนี้จะดีมากเพราะ mana ผมมีร้อยยี่สิบแล้วคืนนึงมันก็ drop เยอะแล้วนะพวกเอ่อยาอะไรพวกนี้ เอ่อผมเปิด ปิดสวิตช์ทำไมวะเนี่ย ไม่รู้จะลงได้ลึกถึงเท่าไหนนะฮะ เฮ้ยผมมีห้าโกอ่ะแม่งแบบเฮ้ยเสียงตกใจ ผมไม่เสี่ยงแล้วกันครับนะ เพราะลงไปกว่านี้ก็มีแต่เสียชีวิตกับม่องเท่งแน่นอนครับผม แม่งปีนได้ทุกอย่าง เอ่อไม่มีอะไรที่มีประโยชน์แล้วตอนนี้จริงๆนะครับผม จริงๆเราก็ควรจะรีบฆ่า boss พวกนี้ฮะ แต่ว่าส่วนใหญ่ผมชอบรอให้มีชุด Meteorite ก่อน อย่างน้อยนะก็จะมาฆ่า boss หลายๆอย่างนะครับ ทางลงแบบนี้ฮะอย่ารีบชะล่าใจ นะผมโดดลงไปฮะมองเท่งเฮ้ย กูเพิ่งพูดแต่เด้งเฉย เพิ่งสอนเพิ่งสอนคนดูครับตัวเองแม่งโดดลงไปเอง เออแต่ว่าผมสังเกตนะฮะมอนนี้เวลาเราฆ่ามอนอ่ะมัน มัน drop ไอ้นี่เยอะครับไอ้พวกพวกหัวใจอ่ะหัวใจเพิ่มเลือดเราอ่ะมันจะ drop เยอะกว่าปกตินะถ้าที่ผมสังเกตดูอาจจะเป็นผมคิดไปเองก็ได้ ก็เหมือนกับความรักอะ เพ้อเจ้ออีกแล้ว